ที่ คู่ต่อกร27ครับแม่ส่วนสูง180สุภชัยเล็กนั้นแค่170
เหนียวก้านคอหลับมาแล้วหลายราย
บทเรียนเตือนมาก่อนครับคือลมมันแรงอยู่นะครับ กาดอย่าตกแม่เสียวไส้ครับเสียวไส้ครับแบบนี้ กาดอย่าตกโอ้
มาแล้ วไปแล้วครับโอ้โห
ย
แม่เตือนแล้วครับ
โอ้
แต่คงจะไม่ได้ยินเลยครับเพราะเราเตือนเราแม่อยู่ที่ห้องส่งครับ มึนๆงงๆครับโอ้ยซ้ำอีกดาบสอง
โอ้ ยอีกหนึ่งอีกโอ้2 3 4ไหวไม่ไหวครับ
เอาไปทีหนึ่ง้
อยู่ 5โอ ย
โอ้เอายังไง
5แล้วนะครับ 6เอา
โอ้โหเอาจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง
ยังมึนยังงงอยู่ 7โอ้ย8โอ้ยแข้ง แม่มาเหมือนช่อง8เลยครับ infinity ครับโอ
โอ้ โห
้
ขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน
ย ครับ ยาโกอานิส โอ้โหดูเตะครับ
โอ้โห ต้องกอดไว้ก่อนครับขอกอด
ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับโอ
โอ้้
พี่ตู่ว่าไงครับ
ยังให้อยู่ครับ
เอายังให้โอกาส
แหมยาโกอานิสครับตอนนี้ต้องประคองครับประคองตัวไปก่อนครับ ขายังตุปัดตุเป๋อยู่ไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โหพลาดเข้าไปเลย
แม่
มาเลยครับแข้งซ้ายครับโดนกลางหลัง แม่น่าจะฟื้นเลยนะครับยาโกอานิสครับ แต่ว่าต้องขอกอดไว้ก่อนครับเพื่อความชัวร์
มากกะจะทิ้งบอมด้วยว่าโดนซ้ายอีกแล้ว
โอ้โห
การทรงตัวมันอาจจะยังไม่คงที่ครับ เหมือนพื้นเวทีมันไม่สม่ำเสมอครับโอ้
โอ้ ยไปอีกแล้ว
ย
โอ้โหเป็นนับที่3นะครับแต่ว่าเป็นนับแรกในยกที่2โอ้โห
โอ้ยเสียวเสียวหลัง แม่แล้วตั้งการ์ดเนี่ยแกตั้งการ์ดแบบปล่อยแขนนะครับมันก็มีโอกาสแม่ดูท่าทางไม่เอาไม่ลงเหมือนกันครับสุภชัยเล็กขวาหลังของยานิสอ้าว
โอ้โห โอ
ไปแล้วโอ้โห
้ย
ไปแล้วคว่ำนักแข้งลง โอ้โห ไปคว่ำนักแข้งเข้าข้อเข้ากกหูพอดีครับ พูดง่ายๆก้านคอหรือว่านารายณ์บั่นเสียนนั่นแหละครับ เปี้ยงเข้าไปครับ โอ้โห7-8 แข้งนะครับโดนเข้าไป
นี่ครับแม่เต็มใบทั้งนั้นเลยครับก้านคอแล้วก็ศอกกลับครับโดนนะครับแล้วก็ค่อยๆรูดลงไปครับยาโกอานิส โอ้โหโดนเต็มๆครับแล้วโดนเจาะล่างแล้วก็ขึ้นบนโอ้โห งงเลยครับแข้งเดียวกันแต่ว่ามาสองทิศทางครับ
เบิ้ลแบบต่อเนื่องเลยครับ เจาะล่างครับไม่ต้องพักเลยครับขึ้นคอครับแม่ โดนแต่ละดอก แล้วดูครับ
ไม่มีปัญหาครับสุภชัยเล็กอยุธยาไฟยิมครับ ล่อไป3นับใน2ยกแรกครับเอาชนะคะแนนยาโกอานิสไปได้